สวัสดีค่ะทุกคน ป้าอ้อยก็ได้มาอีกกล่องนึง มาดูกันเลยว่างวดนี้ป้าอ้อยสั่งอะไรมานะคะ กล่องยาวๆ นี่ เอาออกมาแล้ว มี กระดาษห่อมานะคะ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลยค่ะ เขาเขาใส่กระดาษฝอยๆมา นี่ไง ต้นกล้วยไม้ค่ะ เอ่อ จะบอกว่าป้าอ้อยเนี่ยดูไลฟ์สดทีไรก็ต้องเสียเงินอย่างนี้ตลอด เพราะว่าชอบค่ะ ต้นนี้เป็นหวายทั้งหมดเลยนะคะ เขาแบบว่าคละสีคละ ดอกมาให้ แต่เป็นหวายตระกูลหวายทั้งหมดเลย ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีสีดอกสีม่วงๆ สีขาวๆ แล้วก็สีเหลืองนะคะ บางอันก็จะมียอดมันเนี่ยหัก เพราะว่าอีตอนที่เอามาเปิด เอามาจากที่เขาส่งพัสดุเนี่ย เขาดัน เอากล่องเนี่ยคว่ำลง ยอดมันก็เลยไปโดนกล่อง ทำให้กล่อง ทำให้ยอดของเขาเนี่ยหักไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวคงได้ดอกใหม่ เพราะดูใบเขายังสดชื่นอยู่ นี่ สิบ สิบกอเลยนะคะ กอของเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เล็กๆค่ะ หอบเบ้อเร่อเลยดูดิ นี่เราจะใส่กระป๋องไว้ก่อนแล้วก็เอาน้ำฉีดสักหน่อยหนึ่งนะคะ พรมๆน้ำ นี่ใส่น้ำไว้แล้ว ก็ให้ท่วมรากไว้สักประมาณสองชั่วโมงแล้วค่อยเอาขึ้น ไม่ได้แช่ไว้ตลอดเลยนะคะ แช่ไว้ประมาณแค่สองชั่วโมง เพราะว่าตอนมาเนี่ย มันอาจจะอยู่ในกล่องหลาย หลายวัน ประมาณสองวัน นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะ ที่เราสั่งมาเอฟมา ไม่รู้ว่าเป็นกล้วยไม้ไทยหรือว่ากล้วยไม้จีนนะ ดูในรูปมันก็จะต้นใหญ่ แต่อันเนี้ยเหมือนเขาเพาะอันเล็กๆอ่ะ แต่ก็รากเยอะอยู่นะ นี่เห็นไหม ตอนที่ได้มาใหม่ๆสดนี่นะ อันนี้ข้ามคืนละ เรายังไม่ได้ใส่กระถาง เดี๋ยวเราจะต้องเอากาบมะพร้าวเนี่ยมาหุ้มแล้วก็ใส่กระถาง ต้นนี้ก็จะได้ประมาณ สามต้น ดูนี่ เห็นไหมคะ แต่ว่าเป็นหวายที่เราสั่งมาเนี่ยเขาจะเป็นหวายทั้งหมดเลย ตระกูลหวายทั้งหมดเลย ไม่ใช่แวนด้า หวายของเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะได้ อุ้ยต้นนี้ใหญ่มาก มันก็จะมีเหลืองๆบ้างนะ เราก็จะเด็ดออกเลยแล้วกัน เนี่ยเขาจะเพาะกับไอ้ ไอ้แบบเนี้ยเล็กๆเนี่ย นี่อันนี้ก็ได้สามต้นเหมือนกัน เราเด็ดออกเลยนะ มันเหี่ยวแล้ว คือการขนส่งอ่ะมันอยู่กับการขนส่งจริงนะ ถ้าเจ้าที่ขนส่งดีก็ดี แต่ถ้าเจ้าที่ขนส่งไม่ดีก็จะไม่ดีเลย อันนี้เหมือนกับต้นของเราที่กำลังออกดอกอยู่นะคะ คือเวลาสั่งไปเนี่ย เราเลือก เราเลือกไม่ได้ เขาคะมาให้เลยค่ะ นี่อันนี้ อันนี้ได้สี่ต้นเลย แต่อันนี้ยังเป็นเล็กๆอยู่สี่ แล้วก็มีหน่อเล็กๆมาเป็นห้าต้นนะ อันนี้เหมือนเขาจับแล้วก็ยัดมานะ เนี่ย เหมือนเขารวบรวบรากแล้วก็ ยัดใส่ กระบอกแบบนี้มา เดี๋ยวเราก็ต้องมาเอากาบมะพร้าวหุ้ม แล้วดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีออกเขียว มันจะตายยากนะคะ กล้วยไม้เนี่ย สาม สี่ นี่อันนี้ก็ดอกเป็นสีม่วงหวายเหมือนกัน แต่ว่าการขนส่งเจ้านี้ไม่ดีเลย หัก ดอกหักหมดเลยค่ะ เขาไม่เขียนคือขนส่งอ่ะ ไม่ตั้งขึ้น ห้า แล้วก็ หกนะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่หก มันคงจะอยู่กับเขามาหลายวันแล้วนะคะ ดูแล้วอ่ะ อันนี้ได้สองช่อ สองช่อ แต่ว่ามันมีหักข้างบนนี้ด้วย เนี่ย ส่วนอันนี้ได้มาต้นเดียวเอง สองต้นนี้อย่าไปนับเลย ตายแล้วแหละ ต้นเนี้ย ดอกสั้นจ้ะ หก แล้วก็ เจ็ด อันนี้ก็ได้สามต้นอยู่นะเนี่ย ดอกหักเหมือนกันเลยค่ะ เสียดาย อันนี้ดอกสีเข้มๆเลยนะ ม่วงเข้มๆเลย เจ็ดแล้วก็แปด เสียดายมากเลย ยอดหักหมดเลย แล้วดูดอกดูดอก <laughs> ดอกยังงอหงิกอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นอันที่แปด มีดอกทั้งหมดเลยนะคะ แปดอันเนี่ย ส่วนอันนี้เขาบอกว่ามันจะไม่มีดอกสอง สอง สองกระถางมันจะไม่มีดอก ก็ไม่มีจริงๆอ่ะ เป็นกอจริงๆ กอมันใหญ่อยู่นะ กอหนึ่งก็มีประมาณ ห้าต้น อันนี้ห้าต้น แต่ไม่มีดอก เดี๋ยวก็คงมาออกดอกที่เรา หรือว่าดอกออกไปแล้วก็ไม่รู้ อันนี้เป็นอันที่สิบ สิบก็ไม่มีดอกเหมือนกัน อันที่ไม่มีดอกเนี่ย กลับดู อ๋อ ที่ไม่มีดอกเนี่ย ดอกโดนตัดไปแล้วนะคะ ดอกโดนตัดไปแล้ว แล้วก็มีอันใหม่ๆ ออกมา รากเขานี่เยอะมากๆเลย เราว่าที่เราปลูกไว้รากเยอะของเขาเยอะกว่าอีก เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่กระถาง กำลังแช่มะพร้าวอยู่นะคะ เอามะพร้าวแข็งเนี่ยแช่น้ำไว้ ต้องแช่ไว้สักคืนหนึ่งเพื่อให้สารจากกล้วยไม้ เอ้ย จากกับมะพร้าวเนี่ยออกไปก่อน นี่ค่ะ ก็ได้มาทั้งหมด สิบ สิบ ต้นนะคะ สิบต้นก็จะมีดอกแปดต้น แล้วก็ไม่มีดอกอยู่สองต้น สอง สองกอแบบเนี้ย ก็คลิปนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมว่าเราสั่งกล้วยไม้มาเยอะเลย คนมันชอบอะนะ ทำไงได้ล่ะ เราก็จะเอาใส่กระป๋องไว้ก่อนนะ แต่ไม่ใส่น้ำนะ แค่พรมพรมน้ำเฉยๆ ใส่กระป๋องไว้แบบนี้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อยนะคะ และจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ชมกัน เสียงฟ้าร้องฝนตกแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ